สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะกับคุณนุ่มนะคะในเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเหมือนเดิมนะคะการแยกสารเนื้อผสมนะคะเพราะว่าในหน่วยที่สองเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีการทดลองด้วยนะคะการทดลองครูอาจจะข้าม นะคะเพราะว่ามันจะยากนิดหนึ่งมันต้องได้มันต้องมีอุปกรณ์นักเรียนอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ในการทํานะคะทํากับครูนะคะ,นะคะแต่อยู่บ้านบางคนก็ไม่สะดวกนะคะครูอาจจะกลับมาสอนในวันที่เรามาพบกันเปิดภากเรียนในวันที่เราเกิดเรียนมาพบกันนะคะการทดลองอาในเรื่องนี้เราก็จะมารู้จักการใช้ประโยชน์จากการแยกสารเนื้อผสมนะคะว่าการแยกสารเนื้อผสมเนี่ยเรา สามารถนำมาใช้ประโยชน์ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะอ้าวจากการใช้ประโยชน์นะคะจากการแยกสารเนื้อผสมเนี่ยก็นำมาใช้ประโยชน์จากในการทำน้ำตาลปึกนะคะไอ้น้ำตาลปึกก็คือจะจะเป็นน้ำตาลที่ได้จากงวงหรือจันท์มะพร้าวอันนี้ก็คือรูปของจันท์มะพร้าวนะคะมันก็จะยื่นออกมาอันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกของมันขาวๆก็คือดอกที่เขามีเชือกแนงๆขูกเพราะว่ามันมันยื่นออกมาใหญ่เกินไปเขาก็เลยกลัวมันหักก็คือต้องเอาเชือกมัดไว้นะคะอ้าวแล้วมาดูวิธีการทํานะคะวิธีการทาก็คือเริ่มตั้งแต่การทําความสะอาดจันมะพร้าวเ,เลยโดยการรูดดอกมะพร้าวแล้วก็มีการเก็บพวกมดพวกมแมลงต่างๆออกจากจันมะพร้าวให้มันเรียบร้อยนะคะสองก็คือนวดจันมะพร้าวให้นิ่ม จากนั้นใช้มีดปาดจันมะพร้าวให้น้ําตาลมะพร้าวค่อยๆไหลลงในกระบอกเก็บน้ําตาลนะคะในบทความนี้จะมีในหนังสือเรียนหน้า54ให้หนักเรียนเปิดดูไปพรพร้อมกับค,คุณครูได้เลยนะคะเพราะว่าเราได้หนังสือเรียนไปหมดแล้วนะคะสามก็คือนําน้ําตาลมะพร้าวที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยเทรวมกันเมื่อกี้เนี่ยซึ่งน้ําตาลมะพร้าวที่เราได้อาจจะมีทั้งฝุน่นทั้งแมลงปนอยู่นะคะ ขั้นตอนที่สี่เราก็พอมันมีพวกเศษพวกฝุ่นแมลงปนอยู่เราก็ต้องมากรองโดยใช้ผ้าขาวบางนะคะถ้าขาวบางกรองพวกเศษฝุ่นแล้วก็แมลงออกจากน้าตาลมะพร้าวนะคะพอเรากองเสร็จเราก็นําน้ําตาลที่ผ่านการกรองเนี่ยลงมาเคี่ยวในกระทะจนมันเดือดขณะที่เราเคี่ยวจนมันมีฟองเนี่ยมันก็จะเกิดฟองที่ผิวหน้าแล้วก็ตักฟองนั้นออกไป นะคะเคี่ยวจนมันเดือดมันก็จะเกิดฟองเราก็ตักฟองออกนะคะอันนี้คือการทำน้ำตาลปึบนะคะอเอาฮกเคี่ยวต่อไปจนมันเหนืดแล้วก็ไม่ให้มันมีฟองเคี่ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมันไม่มีฟองจน,นนจนมันเหนียวจนมันเหนืดจากนั้นก็ยกกระทะขึ้นจากเตาใช้เหล็กกระทุ้งน้ำตาลกระทุ้งน้ำตาลให้กระทะในกระทะขึ้นขึ้นลงลงนะคะกระทุง้งกระทุ้งไปกระทุ้งมา นะคะขึ้นขึ้นลงลงพื่อให้น้ําตาลเนี่ยมันเย็นลงนะคะจากนั้นน้ําตาลมันก็จะมีเนื้อที่เนียนแล้วก็สีเหลืองสวยนะคะกระทุ้งน้าตาลกระทุ้งไปกระทุ้งมาขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆจนน้าตาลมันเย็นนะคะพอมันเย็นแล้วน้ําตาลมันก็จะมีเนื้อที่เนียนสวยงามนะคะเ<ะ>จจ์พอเราได้น้ําตาลที่มันเย็นตัวลงแล้วสีสวยแล้วเราก็ตักน้ําตาลเนี่ย ที่มันมีลักษณะเป็นเหนียวเหนียวข้นๆเนี่ยลงในแผ่นพิมพ์แล้วก็เอาไปตากแห้งจากนั้นเราก็จะได้น้ําตาลปึกที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาใส่ถุงเอาไปวางขายได้อันนี้คือน้ําตาลปึกอันนี้น้ำตาลปิดนะคะน้ําตาลปึกเขาก็จะเอาใส่แผ่นพิมพ์นะคะในรูปแบบที่เราต้องการอันนี้คือน้ำตาลปิบเอาไปทำอาหารประกอบอาหารตำซุตมตำได้นะคะ อ้าวอันนี้ก็คือข้อความในสถานการณ์สถานการณ์ก็คือจากบทความมันก็จะมีข้อความที่แสดงว่ามีการแยกสารเนื้อผสมเพราะว่าบางคนคุูพูดมาเราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวยังไงการทําน้ําตาลปึกเนี่ยมันเกี่ยวยังไงกับการแยกแยกสารเนื้อผสมนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อความที่บอกหนึ่งก็คือข้อความแรกก็คือเก็บมดและมแมลงออกจากจันมะพร้าววิธีการแยกก็คือแยกโดยการทําไมคะ เราเห็นมดเราเห็นมแมลงเราก็แค่ทำไมคะหยิบมันออกนะคะหยิบมันออกง่ายๆแยกโดยการหยิบออกสารที่แยกออกจากกันที่ได้ก็คือจะได้อะไรคะเราหยิบอะไรคะเราหยิบมดแล้วก็แมลงกับจันมะพร้าวสิ่งที่เราจะได้ในการหยิบออกก็คือมีมดมีแมลงมีจันมะพร้าวนะคะหาข้อความที่สองใช้ผ้าขาวบางกรองเศษฝุ่นและแมลงออกจากน้ำตาลมะพร้าว นะคะวิธีการแยกสารก็คือใช้ยังไรคะเขาบอกว่าใช้ผ้าขาวบางกรองดังนั้นวิธีการแยกเราก็ต้องใช้การกรองนะคะสารที่แยกออกจากกันก็คืออะไรคะแยกออกเรากองเพื่อให้อะไรคะเศษฝุ่นและ,มะแมลงกับน้ําตาลมะพร้าวนี่แยกออกจากกันนะคะข้อความที่สามก็คือขณะที่เราเคี่ยวน้ําตาลเนี่ยก็จะเกิดฟองที่ผิวหน้าของน้ําตาลจากนั้นก็ให้ตักฟองออกใช่ไหมคะ าวิธีการแยกก็คือ,อยังไงคะใช้การตักเอ,อ่อตักหรือตักออกหรือหยิบออกนะคะแต่ถ้ามันอยู่ในเตาเราก็หยิบออกได้ไหมคะก็ไม่ได้มันร้อนเราก็ต้องใช้ในการตักนะคะตักออกใช้ทับพีอะไรตักก็ได้นะคะสารที่แยกออกจากกันที่ได้ก็คือจะได้อะไรคะฟองกับน้ําตาลมะพร้าว นะคะอันนี้จะเป็นข้อความวิธีการแยกสารที่ได้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่2คืออันนี้จะเป็นข้อความวิธีการแยกสารที่ได้ข้อที่3ก็คืออันนี้จะเป็นข้อความวิธีการแยกสารที่ได้นะคะจากนั้นาการบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่54แล้วก็ห้าบหสองหน้า ในเรื่องใช้ประโยชน์จากการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะมีสองหน้าในแบบฝึกหัดเนี่ยมันหน้ามันจะมีอยู่สข้อนะคะให้นักเรียนเขียนแค่3มข้อความก็พอใน3ข้อความที่รูยกตัวอย่างใน powerpoint นะคะให้นักเรียนเขียนแค่3าแต่ในแบบฝึกหัดมันจะมีมันจะมีหน้า 54-55้า 54, มันจะมีในแบบฝึกหัดมันจะมีสี่ข้อแต่ให้นักเรียนเขียนแค่3ข้อก็พอนะคะเอาชั่วโมงนี้ก็มีแค่นี้นะคะนักเ,เรียนสงสัยอะไรก็สอบถามครูทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะเอาชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ